มาครับวันนี้เราก็อยู่กับ mini game นะ ซึ่งเราจะต้องไปยืนในตรงสี สมมติมันขึ้นสีฟ้ามาอย่างเงี้ยอ่าเราก็ไปยืนตรงสีฟ้า ในนี้เราก็จะรอดนะ เดี๋ยวพื้นมันจะหายไปแป๊บนึงนี่เห็นไหมพื้นมันหายไปละ ก็คือเราต้องยืนในตรงสีไม่งั้นเราจะตายนะครับ นี่สีดำโอ้โหง่ายจัด สีดำแล้วอยู่ใกล้เลยไง มันยังมีคนตายไหมเนี่ย อุ้ยมีคนตกลงไปด้วยเหรออุ้ยสีแดงโอ้โห แล้วผมเกิดตรงไหนก็สีตรงเลยอะ อะดิ แล้วแล้วยังไง สีม่วงสีม่วงก็ชิวๆครับแล้วอยู่ใกล้เหมือนเดิม นี่ฮะ ง่ายๆครับ ต่อไปสีอะไร สีชมพู สีชมพูอุ้ยอยู่ไกลอยู่ไกลผมอ่ะ เออโอเค ผมมาใหม่ ผมปรับมุมมอง ผมบอกเลยดูง่ายกว่า นี่สีเหลือง เป็นไง ถ้ามุมมองมันกว้างมันก็ดูง่าย ถ้ามุมมองกว้างอย่างเงี้ยผมก็เล่นง่ายๆครับ นี่แล้วต่อไปสีเอ้ยไม่ใช่สีชมพู มาเจนต้าโอ้โหแล้วมีคนน้อยอ่ะ อุ้ย ไม่มีคนตายว่ะ สีเขียวเอ้ยอยู่ตรงกลางเลย ใกล้เลยเนี้ย นี่ มันจะมี item ด้วยนะเนี่ย เหมือนในคนด้านหลังเมื่อกี้ แล้ว อุ้ย สีฟ้า ยังรอดอยู่ครับ ยังรอดอยู่ มันจะมี item นี่ตอนนี้ผมได้ item มา มันสามารถ warp ไปที่สีที่แบบ ถูกต้องได้ แล้วก็เราไปไม่ทันอ่ะ ไม้ตายเลยผมบอกเรียนเนี่ย ผมไม่มีวันแพ้หรอก อุ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน หาไม่ทัน warp เลย เป็นไง เมื่อกี้หาไม่เจอ แล้วต่อไปสี สีน้ำตาล โอ้โห ง่ายๆเลย ไม่ต้องเดินไปไหน โคตร โคตรชิลอ่ะทุกคนโคตรชิล แล้วต่อไป ต่อไปอะไร สีเขียว อุ้ย สีเขียว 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 เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บาย